ไป ตอนนี้610 ขวด แล้ว คนอีกแค่200 กว่าขวดหมดแล้วนะ เซรั่มมาหมดเลยอ่ะ
ฮะ
หมดเกลี้ยงเลยอ่ะ อีกแค่200 กว่าขวดก็ขายไป600 กว่าแล้วเนี่ย614ขาดอีกมันมี900 กว่าขวด
270
เจ็บปะ
เหรอ286เหรอพุ่ง
ขึ้นนี่
นู่นเนี่ยจะพาอะไร
อันนี้มันเสียไหมเหรอ
แบบบอกอะ
เอ้ยไม่ใช่เสีย
นี่ไงที่เขาชอบแต่งกันอ่ะ นี่น่ารักเสื้อผ้าอะไรเนี่ย ผู้หญิงอะ
ซื้อดิ
ถูกก็ไม่แพงสามเออน่ะเจนทันวูแมนอะ ที่คาดหัว น่ะ
เออที่เอ้ย
ถูกคุณนั่นน่ะ
นุ่นไปซื้อดิที่นุ่นชอบค้านะของแท้อะ
อยู่ไหน
นั่นไง
นั่นไงมีสีขาวพี่นุ่นยังไม่มีสีขาว
เอาปะ
อืม
ของจริงมันอยู่ชั้นไหนขึ้นอีกปะ
ถ้าไม่มันต้องขึ้นไปป่ะหรือว่ามันอยู่คนละโซนกันอันนี้มันคืออะไรเนี่ย
อันนี้คือไอ้นี่
เออถูกแล้วเนี่ย
โรบินสัน
โรบินสัน
สันนู้น
อะไรวะ ชอบอะไร
ชอบแจ๊ส
ฮะ
แจ๊สอะเสื้อผ้าแจ๊สน่ะ
อ๋อ
เนี่ย SPKK ยังไม่เปิด
ขึ้นเลยปะ ใช่
นี่ไงมะม่วง อันนี้ได้ทุกวัน
ซื้อแล้ว1 ขวดขอบคุณครับทุกคนครับเอาให้หมดเลยเด้อ
แล้วก็ลง
ตอนนี้
ไม่ก็ลงแบบนี้
400 บ้านแล้ว631
เออ อ่านบวมไหม
ขายหมดไปเลย
แล้วนุ่นจะใช้อะไร
นุ่นก็ขโมยพี่ๆมาดิ กินอะไรเลย เฮ้ยกินอะไรเลย